และบั้งไฟ10 ล้านเป็นเงินงบประมาณ 460,000 บาทนะคะโดยการนำของทางท่านนายกเทศมนตรีท่านแสวงสุภ
บรรยากาศ ที่งานบุญบั้งไฟตะไลล้านนะครับ
พร ทีมงานและก็ทางสภานะคะโดยท่านเพ็ญศรีสุภพรนะคะในการให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านในปีนี้นะคะเป็นงบประมาณ
ขบวนแห่ มาถึงตรงนี้นะ
650,000 บาทค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโดยทางท่านสนั่นพงษ์อักษรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็จาก องค์การนายกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโดยท่านเฉลิมขวัญลอตระกูลขอให้รถบั้งไฟเคลื่อนเลยนะคะ
รถเสียค่ะยังเคลื่อนไม่ได้นะคะตอนนี้รถบั้งไฟเสียนะคะ
รถเสียนะครับ รถบั้งไฟเสีย
ตอนนี้นะคะรถอาจจะมีการขัดข้องนะคะก็เลยเคลื่อนขบวนยังไม่ได้นะคะพี่น้องที่มาเที่ยวชมนะคะในตอนภาคกลางคืนนะก็ขอ
รถขัดข้องครับ
ไปแล้วค่ะเคลื่อนได้แล้วค่ะ
ประชาสัมพันธ์ ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นการโชว์นะคะบั้งไฟตะไลนะคะจำลองนะคะ
10 ล้านใช่ไหมคะ
ค่ะตรงกลางนี้จะเป็นท่อเหล็กนะคะซึ่งแล้วก็รอบวงนี้ก็คือตามที่ดิฉันเคยพูดก็คือจะเป็นการนำไม้ไผ่นะคะมาตีนะคะเพื่อที่จะเป็นวงล้อม ลำกระบอกนะคะตรงในลำกระบอกนี้ก็จะมีการอัดดินปืนนะคะแล้วก็ช่วงลำมันนะคะก็จะมีการเจาะรูนะคะเพื่อที่จะให้บั้งไฟนี้ ระบายนะคะเขาเรียกว่าระบายดินปืนช่วงที่ก่อนที่จะการจุดนี้จะมีการห่อด้วยกาบกล้วยเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิของบั้งไฟนะคะ วันจุดนี้ขอให้ทุกท่านได้ไปชมนะคะแล้วก็จะมีการจุดแล้วพอตกลงมานี้ก็จะมีการกางร่มนะคะลงอย่างสวยงามค่ะ
ค่ะรอชมในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะซึ่งในการกางร่มนี้ก็จะเป็นการชะลอในการลงตกลงสู่ดิน
ให้ลงช้าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วก็ถ้าสมมติเราชมนี้ก็จะเกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะคะตรงนี้เป็นการคิดค้นนะคะโดยปราชญ์นะคะของพี่น้องชาวกุดว่าก็คือคุณตาพิสดาจำพลนะคะท่านบอกว่าท่านมีการไปดูบั้งไฟเมื่อก่อนก็ทางพี่น้องชาวกุดว่าก็ใช้บั้งไฟหางนะคะในการจุดแต่พอหลังจากนั้นแล้วคุณตาพิสดาจำพลบอกว่าการใช้บั้งไฟหางนี้เวลาตกมันกำหนดทิศทางไม่ได้อาจจะก่อให้เกิดความเป็นอันตรายได้หลังจากนั้นก็เลยมีการคิดค้นในการที่จะหาวิธีการว่าทำอย่างไรในการตกถึงจะมีการควบคุมการตกได้จึงมีการคิดโดยครั้งแรกท่านคิดนี่ท่านคิดในช่วงปีพ.ศ.
19 นะคะ แล้วก็มีการจุดครั้งแรกนะคะ เพราะว่าคิดค้นสูตรต่างๆ มีการมาเจาะต้นมะม่วงนะคะ ตามที่ดิฉันได้สืบประวัติมานะคะ เจาะต้นมะม่วงเพื่อที่จะอัดเมื่อก่อนไม่มีแม่แรงนะคะ อัดดินปืนขึ้นเข้าไปนะคะ ใช้ต้นมะม่วงในการเจาะรู และหลังจากนั้นก็ค่อยมีการมาจุดนะคะ ครั้งแรกในงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟก็คือปีพ.ศ. 2521 นะคะ ในงานบุญประเพณี แล้วก็มีการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นบั้งไฟล้านนะคะ แล้วก็บั้งไฟ 2 ล้าน บั้งไฟ 10 ล้าน และปีที่ผ่านมาเป็นบั้งไฟ 20 ล้านนะคะ อันนี้คือประวัติความเป็นมานะคะ ของบั้งไฟตะไลล้านนะคะ ของบ้านกุดว่าของเรานะคะ ที่พี่น้องได้รับชมในครั้งนี้นะคะค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ โดยบั้งแรกจะจุดนะคะในเวลา 7 นาฬิกานะคะ หลังจากนั้นก็จะจุดไปเรื่อยๆนะคะ บั้งไฟโชว์นะคะ ก็คือจะเริ่มในเวลา 13 นาฬิกานะคะ บั้งแรกค่ะ อยู่ในบ้านของตัวเองนะคะคือออกมามืดเพิ่นว่าอยู่ในตูได้อยู่สิเลิศนะอันผ้าขาวม้าผ้าเพลือตะเก้าเพิ่นท่อไว้นะ
ค่ะ
คนออกมาย้อนเพลือมาประดับบั้งไฟเฮ้อพี่น้องเบิ้งเพิ่นว่า
ลายหมอนขีดด้วยนะคะ
แมนค่ะ
และทุงด้วย
สวยงามมากนะคะ ก็เอาผ้าขาวม้ามาทำดอกไม้นะคะ
ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์มากนะคะสวยงามจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ คันที่สองนะคะ เป็นคันของ ผาแดงนางไอ
ผาแดง
นะคะ
ท้าวผาแดงของเรานะคะนายพานุพงศ์สุทธิประภาค่ะและนางไอของเราคือนางสาวกิติยาพร วันตะนอยนะคะ ตะนอยตะนอยตะน้อยนะคะสวยหล่อทั้งสอง อ๋อจันเขาเขียนอย่างนี้ขออภัยค่ะจันตะน้อยนะคะ
พี่น้องเพิ่นว่าอันตกแต่งขบวนนี่นะรถนะมิเฮอเอาไปสิเลยเพราะว่าแต่งเป็นเดินเพิ่นว่าซะนีอย่าไปแก้เพิ่นเลยก็มีเฮอแก้อย่าไปเอ็ดให้เอ็ดหน้าก็มีท่านในเอ็ดวิทย์บุญบั้งไฟจักไปเอ็ดเพิ่นว่านะคะ ขอฟ้าขอฝนสักก้อนนะคะ กับพญาแถนนะคะ หลังจากนั้นแล้วบุญแล้วนี่กะลงไหลงหน้านะคะ พี่น้องรถขบวนกะเอามาแต่งอย่าแก้เพิ่นเลยก็ไม่ได้แล้วย้อนเอามาเอบั้งไฟ
สวยงามจริงๆค่ะประดับตกแต่งได้สวยงามมากค่ะหมู่13เท้าพัง
ค่ะ
ท้าวพังคีของเราหมู่13นะคะโดยนายชนันทวัฒน์สิริพันธ์นะคะ
ไปเจ้าไอ้แล้ววันนี้ ไม่ได้อะไร
ยายจิมยายเจมเนาะค่ะ
หลายๆย่ายนะคะ แหมน
ยายเกตนะคะมะม่วงกันน้อยลงลงมะม่วงซุกได้คู่ย่างค่ะผักอีตู้ผักสะแงะผักต้นหอมได้ฮอต
เพิ่น ค่ะ ค่ะก็เป็นการถือว่าเป็น วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นการปลูกผักสวนครัวใกล้บ้านเวลาจะกินนะคะก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเป็น
ค่ะปลูกตามรั้วนะคะรั้วกินได้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นขบวนฟ้อนเซิงนะคะของพี่น้องนะคะ
หมู่13ค่ะ
ตอนนี้ก็เคลื่อนเข้ามาตรงจุดบริเวณชมขบวนเรียบร้อยแล้วนะคะหมู่13ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำของหมู่ที่13ด้วยค่ะ ยิ้มอย่างสวยงามเพราะว่าพ้นยาหอนละได้วันนี้ยิ้มละได้ <laughs> แดดล้มลมตกแล้ว สวยงามมากค่ะ
ผู้หาบนะคะคือคุณทองพันธ์สุทธิประภานะคะ หรือว่ายาดำของเรานะคะ
ค่ะ ตึกจะลุงนะคะจึกจะลุง มานอยู่บ่นอ เป็นวิถีชีวิตนะคะของพี่น้องชาวชนบทชาวกุดว่านะคะ ช่วงที่ว่างๆก็จะไปหาอยู่หากินนะคะ ตึกสะดุ้งนะคะ สู่ขอบโคซอนสลิง ค่ะ แล้วก็ดนตรีนะคะเป็นจาก
หนูนามิวสิกค่ะคุณว่ามิวสิก
แล้วก็โดยทีมงานซุ้มกิ่งทองนะคะ
มากอะไรหอมนะคะ
มากอะไรหอมนะคะ แล้วก็ซึ่งทีมงานจากหมอมากอะไรหอมนะคะก็จะได้มางบประมาณนะคะในการร่วมสมทบการสร้างพระธาตุสามหุ้นนะคะเป็นการแสดงดนตรีสดนะคะก็ตามที่ดิฉันได้นำเรียนไปแล้วว่าพี่น้องชาวกุดว่านะคะเป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นจุดกำเนิดที่ว่า มี เครื่องดนตรีต่างๆนะคะที่แล้วก็การแสดงศิลปะต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มมะพร้าวห้าวสาวดอกคูณหรือว่าจะเป็นโปงลางเป็นพิณเป็นแคนนะคะอาจารย์นักดนตรีต่างๆก็อยู่ที่บ้านกุดว่านะคะดังนั้นการสืบทอดนะคะน้องๆหนูๆนักเรียนเยาวชนนะคะรุ่นสู่รุ่นก็จะมีการสืบทอดในทุกๆรุ่นนะคะเพราะว่า ทางพี่น้องชาวกุดว่านี้จะมีการส่งเสริมนะคะ